คุณคงรู้จัก Sony Playstation แต่อีกหลายคนอาจจะยังไม่ทราบถึงเรื่องราวของ Sony Playstation วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปรู้จักกับ Sony Playstation กันครับ Sony Playstation เป็นกลุ่มวิดีโอเกมคอนโซลที่พัฒนาและผลิตโดยบริษัท Sony Interactive Entertainment ซึ่งเป็นแผนกหนึ่งของ Sony Corporation แบรนด์ PlayStation มีเป้าหมายเพื่อมอบประสบการณ์การเล่นเกมคุณภาพสูงให้กับผู้เล่น และได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในอุตสาหกรรมเกมคอนโซล และต่อไปนี้คือไทม์ไลน์ของ PlayStation PlayStation ในปี 1994 เป็นรุ่นแรกที่ Sony ออกวางจำหน่าย หรือเรียกกันว่า PS1 วางจำหน่ายในญี่ปุ่นในเดือนธันวาคมปี 1994 และในภูมิภาคอื่นๆ ในปี 1995 เป็นคอนโซลที่ใช้ระบบ CD-ROM แบบ 32 บิต ซึ่งมีเกมที่โดดเด่น เช่น Final Fantasy VII Metal Gear Solid และ Crash Bandicoot PlayStation เปิดตัวด้วยกราฟิกแบบ 3 มิติ หลายมุมมอง เข้าสู่ตลาดกระแสหลัก และประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว เป็นการเปิดตัวครั้งแรกของ Sony ในตลาดเกมคอนโซล และต่อไปนี้เป็นรายละเอียดของ Sony PlayStation Sony PlayStation มีโปรเซสเซอร์ RISC 32 บิต MIPS R3000A ทำงานด้วยความเร็วที่ 33.86 เมกะเฮิรตซ์ มีแรม 2 เมกะไบต์ และหน่วยประมวลผลกราฟิกแบบเฉพาะของ Sony คอนโซลใช้ CD-ROM สำหรับการจัดเก็บเกม ซึ่งอนุญาตให้มีการผลิตเกมที่ใหญ่ขึ้น และปรับปรุงคุณภาพและเสียงให้ดียิ่งขึ้น PlayStation รุ่นนี้เปิดตัวด้วยคอนโทรลเลอร์ PlayStation อันเป็นเอกลักษณ์ที่มีการออกแบบที่โดดเด่น ด้วยปุ่มไหล่ 2 ปุ่ม ปุ่มหน้า 4 ปุ่ม ได้แก่ปุ่มสามเหลี่ยม วงกลม กากบาท และสี่เหลี่ยม และมีแผ่นบังคับทิศทาง เป็นโครงสร้างของคอนโทรลเลอร์รุ่นนี้ และจะกลายเป็นมาตรฐานสำหรับคอนโซล PlayStation ในอนาคต PlayStation มีเกมมากมายที่นำเสนอหลากหลายประเภท ทั้งแนว แอคชั่น RPG Sport Fighting Shooting Puzzle แนะนำให้ผู้เล่นได้รู้จักกับเกมที่แปลกใหม่ เช่น Final Fantasy VII Metal Gear Solid Resident Evil Crash Bandicoot และ Tomb Raider เกมเหล่านี้ช่วยสร้างให้แบรนด์ PlayStation เป็นที่รู้จักมากขึ้นและกว้างขวางขึ้นในฐานะผู้ผลิตหลักในอุตสาหกรรมเกม PlayStation เป็นผู้เปลี่ยนอุตสาหกรรมเกมทำให้ความนิยมในการใช้ CD-ROM และภาพ 3 มิติได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้น และปฏิวัติแนวทางการพัฒนาเกม และประสบการณ์ของการเล่นเกม ความสำเร็จของ PlayStation นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของเกมที่ใช้การ์ดริดแบบตลับ เช่น Nintendo 64 หันไปใช้รูปแบบ CD-ROM แทน PlayStation ประสบความสำเร็จในเชิงพาณิชย์ โดยขายได้มากกว่า 100 ล้านเครื่องทั่วโลก ความนิยมดังกล่าวได้วางรากฐานสำคัญสำหรับเครื่องคอนโซล PlayStation รุ่นต่อๆมาของ Sony PlayStation มอบประสบการณ์การเล่นเกมคุณภาพสูง และยังคงเป็นกำลังสำคัญในการผลักดันให้อุตสาหกรรมเกมมีการพัฒนาเกมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา PlayStation จึงมีบทบาทในการกำหนดแนวทางเกมออกสู่ตลาด การผลิตเกมแบบ 3 มิติเข้าสู่ตลาดกระแสหลัก ทำให้ Sony เป็นผู้นำที่สำคัญในตลาดคอนโซลในประวัติศาสตร์เกม และยังคงเป็นผู้นำคนสำคัญในอุตสาหกรรมเกมโดยรวม ปี 2000 PlayStation 2 หรือ PS2 เป็นเครื่องคอนโซลที่พัฒนาและผลิตโดย Sony Computer Entertainment เปิดตัวครั้งแรกในวันที่ 4 มีนาคมปี 2000 และเป็นหนึ่งในเกมคอนโซลที่ได้รับความนิยมสูงที่สุด โดยเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ทางเทคโนโลยีของวงการเกม โดยมีการนำเสนอกราฟิกที่ดียิ่งขึ้น ใช้ระบบการเล่น DVD และสามารถเล่นเกมเก่าของ PlayStation 1 ได้ PlayStation 2 กลายเป็นเครื่องคอนโซลวิดีโอเกมที่ขายดีที่สุดณขณะนั้น และมีเกมดังๆมากมายอาทิเช่น Grand Theft Auto God of War Shadow of the Crusade PlayStation 2 มีการออกแบบด้วยทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีดำและชิปประมวลผลเมื่อเทียบกับ PlayStation 1 ความสามารถทางด้านกราฟิกแบบ 3D ที่มีรายละเอียดที่สูงขึ้น และเสียงที่ดียิ่งขึ้น PlayStation 2 มีเกมมากมายหลายแนวรวมถึงเกมแอคชั่นผจญภัย กีฬา เกมสวมบทบาท และอื่นๆ โดยมีเกมที่โดดเด่นได้แก่ Grand Theft Auto Metal Gear Solid 2 Final Fantasy X และ God of War หนึ่งในคุณสมบัติหลักของ PlayStation 2 คือความสามารถในการอ่านแผ่น PlayStation 1 ได้ ซึ่งหมายความว่าคุณสามารถเล่นเกม PlayStation 1 ได้เกือบทั้งหมดบนเครื่องคอนโซล PlayStation 2 นอกเหนือจากการเล่นเกมแล้ว PlayStation 2 ยังมีความสามารถทางด้านมัลติมีเดียอีกด้วย สามารถเล่น DVD และ CD เพลง ทำให้เป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับสร้างความบันเทิงภายในบ้าน นอกจากนั้นแล้ว PlayStation 2 ได้เปิดตัวความสามารถในการเล่นเกมผ่านระบบออนไลน์ PlayStation Network ซึ่งให้ผู้เล่นสามารถเชื่อมต่อคอนโซลกับอินเทอร์เน็ตได้ โดยจะใช้อะแดปเตอร์เครือข่ายเพื่อเล่นเกมออนไลน์กับเพื่อนๆ หรือผู้เล่นคนอื่นๆ PlayStation 2 รองรับอุปกรณ์เสริมต่างๆ รวมถึงคอนโทรลเลอร์ การ์ดหน่วยความจำสำหรับบันทึกเกม มีอุปกรณ์เสริม EyeToy สำหรับเพิ่มประสบการณ์การเล่นเกมแบบโต้ตอบการเคลื่อนไหว มอบประสบการณ์เล่นเกมที่ไม่เหมือนใคร PlayStation 2 ประสบความสำเร็จในเชิงพาณิชย์ โดยขายได้มากกว่า 155 ล้านเครื่องทั่วโลก และยังคงอยู่ในการผลิตมานานกว่าทศวรรษ โดยยูนิตสุดท้ายถูกจัดส่งในปี 2013 ความนิยมของ PlayStation 2 และคลังเกมที่มากมาย มีส่วนทำให้ PlayStation 2 ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องและยาวนาน ในปี 2004 PlayStation Portable หรือ PSP เป็นเครื่องเล่นเกมพกพาที่พัฒนาและผลิตโดย Sony Computer Entertainment เปิดตัวครั้งแรกในวันที่ 12 ธันวาคม ปี 2004 และกลายเป็นอุปกรณ์เล่นเกมพกพายอดนิยม และนี่คือข้อมูลเกี่ยวกับ PlayStation Portable หรือ PSP PSP มีการออกแบบที่เพรียวบางและพกพาสะดวก พร้อมหน้าจอ Widescreen แบบ LCD ขนาด 4.3 นิ้ว และมีรูปแบบการควบคุมที่คล้ายกับ PlayStation 2 มีระบบลำโพงสเตอริโอในตัว ช่องเสียบหูฟัง และ Drive UMD Universal Media Disc สำหรับโหลดเกมเพื่อเล่นเกมหรือเล่นสื่อ PSP เปิดตัวกราฟิกและพลังการประมวลผลที่น่าประทับใจสำหรับอุปกรณ์พกพา โดยมี CPU MIPS R4000 ที่ออกแบบเองของ Sony ความเร็วอยู่ที่ 333 เมกะเฮิรตซ์ พร้อมด้วย GPU เฉพาะสำหรับการเรนเดอร์กราฟิก 3 มิติ สิ่งนี้ทำให้เกมมีความน่าสนใจ และเพิ่มประสบการณ์มัลติมีเดียให้กับผู้เล่น PSP มีคลังเกมที่มากมาย เช่น แอคชั่น ผจญภัย เกมสวมบทบาท กีฬา แข่งรถ และอื่นๆ แฟรนไชส์เกมยอดนิยมบน PSP ได้แก่ God of War Grand Theft Auto Final Fantasy Tactics และ Monster Hunter Freedom Unite PSP เปิดตัว UMD ซึ่งเป็น Optical Disc ขนาดเล็กที่ออกแบบมาสำหรับคอนโซล PSP โดยเฉพาะ UMD อนุญาตให้ใช้เป็นพื้นที่เก็บข้อมูลเกม และยังสามารถจัดเก็บเพลง ภาพยนตร์ และเนื้อหาสื่ออื่น ๆ ได้ อย่างไรก็ตามรูปแบบ UMD ยังเป็นกรรมสิทธิ์ที่จำกัดของ Sony และการใช้เฉพาะ ซึ่งจำเป็นจะต้องมีเครื่อง PSP ในการใช้งาน PSP นำเสนอฟังก์ชันมัลติมีเดียนอกเหนือจากการเล่นเกม โดยสามารถเล่นภาพยนตร์แบบ UMD ได้ ทำให้ผู้ใช้งานสามารถเพลิดเพลินกับภาพยนตร์ได้ทุกที่ คอนโซลยังรองรับการเล่นเพลงดิจิตอล การดูภาพถ่าย และความสามารถในการท่องอินเทอร์เน็ต ในปี 2006 PlayStation 3 หรือ PS3 วางจำหน่ายในเดือนพฤศจิกายนปี 2006 โดยมีฮาร์ดแวร์ที่ทรงพลัง และนำเทคโนโลยี Blu-ray มาสู่ตลาดเกมคอนโซล แม้จะเริ่มต้นช้าเนื่องจากราคาที่สูง และนี่คือข้อมูลเกี่ยวกับ PlayStation 3 PlayStation 3 มีการออกแบบที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัย ตัวเครื่องแบบโค้ง มีจำหน่าย 2 รุ่น แยกตามพื้นที่ความจุ 20 GB และ 60 GB มีความสามารถในการอ่านแผ่นเกม PlayStation 2 ได้ และต่อมาได้รับการเปิดตัวด้วยการออกแบบที่แตกต่างกันที่มีความเพรียวบางมากขึ้น PlayStation 3 Slim PlayStation 3 นำเสนอความก้าวหน้าทางด้านฮาร์ดแวร์ที่สำคัญกว่ารุ่นก่อน โดยมีจุดเด่นอยู่ที่ CPU แบบ Cell Broadband Engine แบบ Multi-Core ที่ออกแบบเองโดย Sony Overclock อยู่ที่ 3.2 GHz พร้อมกับ RSX GPU สำหรับการประมวลผลกราฟิก คอนโซลมีแรมระบบอยู่ที่ 256 เมกะไบต์ และรวมตัวเลือกพื้นที่เก็บข้อมูลที่มีความจุต่างกัน พร้อมความสามารถในการอัปเกรดโดยใช้ฮาร์ดไดรฟ์ภายนอกได้ หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นของ PlayStation 3 คือการใช้ Drive Blu-ray Disc ในตัวทำให้คอนโซลสามารถเล่นภาพยนตร์ Blu-ray ความละเอียดสูงได้ และช่วยให้นักพัฒนาสามารถใช้พื้นที่เก็บข้อมูลขนาดใหญ่ของดิสก์ Blu-ray สำหรับเกม ซึ่งนำไปสู่การเล่นเกมที่น่าประทับใจมากยิ่งขึ้น PlayStation 3 มีคลังเกมมากมาย เปิดตัวพร้อมกับเกมเด่นระดับตำนานได้แก่ The Last of Us Uncharted God of War 3 Metal Gear Solid 4 นอกจากนี้ PlayStation 3 ยังรองรับการดาวน์โหลดเกมและเกมนอกกระแสผ่าน PlayStation Store PlayStation 3 เปิดตัว PlayStation Network PSN ซึ่งเป็นบริการเกมออนไลน์ฟรีที่อนุญาตให้ผู้เล่นเชื่อมต่อกับเพื่อนๆ เพื่อเข้าถึงโหมดผู้เล่นหลายคน และดาวน์โหลดและการอัปเกรดเกมเนื้อหาเพิ่มเติม นอกจากนี้ PSN ยังเสนอการซื้อเกมดิจิทัล และการเข้าถึงบริการสตรีมมิ่ง เช่น Netflix และ Hulu ในปี 2010 Sony ได้เปิดตัวอุปกรณ์เสริม PlayStation Move ซึ่งเป็นตัวควบคุมการตรวจจับการเคลื่อนไหวที่คล้ายกับ Wii Remote Move ใช้กล้องที่ติดตามการเคลื่อนไหวของ controller ทำให้สามารถสัมผัสประสบการณ์การเล่นเกมที่ควบคุมการเคลื่อนไหวบน PS3 ได้ นอกจากการเล่นเกมแล้ว PS3 ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางมัลติมีเดียอีกด้วย สามารถเล่นแผ่น DVD CD และรองรับรูปแบบไฟล์มีเดียต่างๆ นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการสตรีมสำหรับบริการต่างๆ และการเสนอเข้าถึงเนื้อหาเพลง และวิดีโอออนไลน์ PlayStation 3 เป็นคอนโซลที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ซึ่งนำเกมความละเอียดสูงและเทคโนโลยี Blu-ray มาสู่ผู้เล่น มีไลบรารีเกมและความสามารถออฟไลน์ ฟังก์ชันมัลติมีเดียทำให้เป็นตัวเลือกยอดนิยมในหมู่เกมเมอร์ และผู้ที่ชื่นชอบความบันเทิงในบ้าน PlayStation 3 ประสบความสำเร็จในเชิงพาณิชย์ โดยขายได้มากกว่า 78 ล้านเครื่องทั่วโลก ปี 2011 PlayStation Vita เป็นเครื่องเล่นเกมพกพารุ่นที่ 2 ของ Sony มีหน้าจอสัมผัสแบบ OLED ขนาด 5 นิ้ว และตัวควบคุม Touchpad เพิ่มความสามารถทางด้านกราฟิกที่ได้รับการปรับปรุง เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ 17 ธันวาคมปี 2011 และนี่คือข้อมูลเกี่ยวกับ PlayStation Vita PlayStation Vita มีการออกแบบที่เพรียวบาง และพกพาสะดวกพร้อมด้วยหน้าจอสัมผัสแบบ OLED ขนาด 5 นิ้ว มีปุ่มบังคับอนาล็อกคู่ แผงสัมผัสด้านหน้าและด้านหลัง และเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหว นอกจากนี้ยังมีกล้องหน้าและกล้องหลัง ลำโพงในตัว และตัวเลือกการเชื่อมต่อ Wi-Fi 3G ในบางรุ่น PlayStation Vita มีความสามารถทางด้านฮาร์ดแวร์ที่น่าประทับใจ โดยมี CPU แบบ Quad-Core ARM Cortex A9 MPCore GPU เฉพาะและแรมของระบบอยู่ที่ 512 เมกะไบต์ นอกจากนี้ยังมี VRAM อยู่ที่ 128 เมกะไบต์สำหรับการประมวลผลกราฟิก คอนโซลใช้การ์ดเกมที่เป็นกรรมสิทธิ์ของ Sony เอง และรองรับการดาวน์โหลดเกมแบบดิจิตอล PlayStation Vita มีคลังเกมที่มากมาย และมีแนวเกมหลายประเภทต่างๆ มากมาย รวมถึงแนวเกมแอคชั่นผจญภัย และเกมสวมบทบาท เช่นแข่งรถ และเกมนอกกระแสต่างๆ โดยมีเกมดังนี้ Ancestor Persona 4 Golden Gravity Rush Killzone และ Tearaway PS Vita เปิดตัวฟังก์ชัน Remote Play ช่วยให้ผู้ใช้สามารถสตรีมและเล่นเกม PlayStation 4 บนคอนโซลพกพาผ่านการเชื่อมต่อ Wi-Fi PS Vita เชื่อมต่อกับ PlayStation Network ทำให้ผู้เล่นสามารถเข้าถึงเกมออนไลน์ โหมดผู้เล่นหลายคน และการดาวน์โหลดเนื้อหาเพิ่มเติม นอกจากนี้ PSN ยังเสนอการซื้อเกมแบบดิจิทัล และการให้ทดลองเล่นเกมในเนื้อหาบางส่วนได้เพื่อการตัดสินใจ และการเข้าถึงบริการสตรีม เช่น Netflix และ Hulu PS Vita สามารถใช้เป็นหน้าจอรองหรือคอนโทรลเลอร์สำหรับเล่นเกม PlayStation 4 บางเกม นอกจากนี้ยังมีการทำงานข้ามแพลตฟอร์มกับ PlayStation 3 ทำให้ผู้เล่นสามารถเข้าถึงเกมและฟีเจอร์ต่างๆ ในคอนโซลทั้งสองได้ PS Vita มีฐานแฟนคลับเฉพาะ แต่ไม่ประสบความสำเร็จในเชิงพาณิชย์ระดับเดียวกับ PSP รุ่นก่อน Sony ได้ยุติการผลิตเกม PS Vita ในปี 2018 เป็นการส่งสัญญาณถึงการเปลี่ยนแปลงจากตลาดอุปกรณ์พกพา แต่อย่างไรก็ตาม Sony ยังคงเปิดให้ดาวน์โหลดเกมดิจิตอลและการสนับสนุนซอฟต์แวร์คอนโซลยังคงดำเนินต่อไปอีกระยะหนึ่ง PS Vita กลายเป็นที่รู้จักในด้านการสนับสนุนเกมนอกกระแส ซึ่งมอบประสบการณ์ที่เปลี่ยนไปให้กับผู้เล่น และกลายเป็นอุปกรณ์ยอดนิยมสำหรับการเล่นระยะไกลด้วยการสตรีมทำให้ผู้ใช้งานสามารถเพลิดเพลินกับเกมได้ทุกที่ PlayStation Vita นำเสนอเกมพกพาพร้อมฮาร์ดแวร์ขั้นสูง ไลบรารีเกมที่มากมาย และคุณสมบัติพิเศษ เช่น การควบคุมแบบสัมผัส และการทำงานข้ามแพลตฟอร์ม แม้อาจจะไม่ประสบความสำเร็จในเชิงพาณิชย์อย่างกว้างขวาง แต่ก็ยังมีกลุ่มผู้เล่นเฉพาะที่ชื่นชอบความสามารถในการเล่นเกมแบบพกพาของ PS Vita ในปี 2013 Sony เปิดตัว PlayStation 4 หรือ PS4 ครั้งแรกเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2013 ซึ่งกลายเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ของ Sony ด้วยการนำเสนอกราฟิกที่ได้รับการปรับปรุง PS4 มีการออกแบบที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัย ทรงที่ลาดเอียง มีพื้นผิวที่ด้านและแถบไฟที่ด้านหน้า ซึ่งสามารถเปลี่ยนสีได้ตามเหตุการณ์ในเกม หรือการแจ้งเตือนของระบบ คอนโซลประกอบด้วย Drive Blu-ray DVD Disc และพอร์ตสำหรับการเชื่อมต่อ PS4 นำเสนอความก้าวหน้าทางด้านฮาร์ดแวร์ที่สำคัญเหนือกว่ารุ่นก่อน มี CPU AMD Jaguar X86 64 แบบกำหนดเอง ซึ่งมี 8 คอร์ GPU Radeon ที่มีประสิทธิภาพ 1.84 เทราฟลอป และหน่วยความจำระบบ DDR5 ขนาด 8 GB คอนโซลยังมีฮาร์ดไดรฟ์ภายในขนาด 500 GB หรือ 1 TB สำหรับจัดเก็บข้อมูล PlayStation 4 ได้เปิดตัวคอนโทรลเลอร์ DualShock ซึ่งมีการปรับปรุงตามหลักสรีรศาสตร์และคุณสมบัติใหม่ประกอบด้วยทัชแพด ลำโพงในตัว และแถบแสงที่โต้ตอบกับบางเกม และ PlayStation Camera DualShock 4 ยังแนะนำการใช้งานปุ่ม Analog และทริกเกอร์ที่ได้รับการปรับปรุง PlayStation 4 มีคลังเกมที่มากมายหลากหลาย โดยมีเกมเด่นระดับตำนานได้แก่ The Last of Us God of War Uncharted 4 Bloodborne รองรับการดาวน์โหลดดิจิตอลและเกมอื่นผ่าน PlayStation Store PS4 เชื่อมต่อกับ PlayStation Network ทำให้ผู้ใช้งานสามารถเข้าถึงการออนไลน์ โหมดผู้เล่นหลายคน PSN ให้บริการและสมัครสมาชิกที่เรียกว่า PlayStation Plus ซึ่งให้การเข้าถึงผู้เล่นหลายคนออนไลน์ เกมฟรีรายเดือน และส่วนลดพิเศษต่างๆ ในปี 2020 PlayStation 5 หรือ PS5 วางจำหน่ายในเดือนพฤศจิกายนปี 2020 ซึ่งเป็นคอนโซลเกมรุ่นล่าสุดของ Sony PlayStation 5 มีการอัปเกรดฮาร์ดแวร์ที่สำคัญรวมถึงเวลาในการโหลดที่เร็วขึ้น และการตอบสนองแบบสัมผัสผ่านตัวควบคุม DualSense นี่คือข้อมูลเกี่ยวกับ PlayStation 5 PlayStation 5 มีการออกแบบที่โดดเด่นและล้ำสมัยด้วยโทนสีทูโทน และทรงโค้งเป็นเอกลักษณ์สามารถวางในแนวตั้งหรือแนวนอนได้ มี 2 รุ่นได้แก่รุ่น Disc Drive และรุ่น Digital Download ทั้งสองรองรับการดาวน์โหลดเกมแบบดิจิตอล PlayStation 5 นำเสนอความก้าวหน้าทางด้านฮาร์ดแวร์ที่สำคัญเหนือกว่ารุ่นก่อน โดยมี CPU AMD Zen 2 แบบกำหนดเองที่มี 8 คอร์ GPU AMD RDNA 2 แบบกำหนดเอง และหน่วยความจำระบบ DDR6 ขนาด 16 GB มี SSD ขนาด 825 GB เวลาในการโหลดเกมที่เร็วยิ่งขึ้น PlayStation 5 เปิดตัว controller ใหม่ที่เรียกว่า DualSense ซึ่งมีฟีเจอร์การปรับปรุงใหม่หลายอย่าง ประกอบด้วย trigger ที่ปรับเปลี่ยนได้ แรงต้านที่แตกต่างกัน และการตอบรับแบบสัมผัสที่ได้รับการปรับปรุงเพื่อความรู้สึกในการเล่นเกมที่สมจริงมากยิ่งขึ้น และ Array ไมโครโฟนในตัว มีแบตเตอรี่แบบชาร์จได้ PlayStation 5 มีคลังเกมที่มากมายหลากหลาย และกำลังขยายมากขึ้น โดยมีการผสมผสานระหว่างเกมใหม่และเกมเก่าจาก PlayStation 4 บางเกมนำมารีเมคใหม่ โดยมีเกมที่โดดเด่นได้แก่ Marvel Spider-Man Demon's Souls และ Ratchet Clank Returnal และ Horizon คอนโซลยังรองรับการดาวน์โหลดเกมแบบดิจิตอลและเกมประเภทอื่นๆ ให้เลือกเพิ่มขึ้น PlayStation 5 ใช้ Ultra High Speed SSD และ Template 3D Audio Audio Tech ช่วยให้โหลดได้เร็วขึ้น และสามารถเปลี่ยนเกมได้อย่างราบรื่น ช่วยลดการโหลดลงอย่างมาก ทำให้สามารถเล่นเกมได้ในทันที นอกจากนี้คอนโซลยังรวมเอา Temple 3D Audio Tech ซึ่งมอบประสบการณ์เสียงที่ดื่มด่ำและสมจริงมากยิ่งขึ้น PlayStation 5 เชื่อมต่อกับ PlayStation Network PSN ให้บริการออนไลน์และการซื้อเกมแบบดิจิตอล การเข้าถึงบริการสตรีมมิ่ง PlayStation Plus ยังคงมีสิทธิประโยชน์เพิ่มเติม รวมถึงแจกเกมฟรีรายเดือน ส่วนลดพิเศษ และพื้นที่เก็บข้อมูลบนคลาวด์สำหรับการบันทึกเกม PlayStation 5 รองรับเทคโนโลยี Ray Tracing ซึ่งทำให้ความสามารถการสะท้อนของเงาสมจริงมากยิ่งขึ้น คอนโซลสามารถเรนเดอร์เกมด้วยความละเอียดระดับ 4K อัตรา refresh rate สูง มอบความเที่ยงตรงของภาพ เพื่อมอบประสบการณ์และการเล่นเกมที่ราบรื่นยิ่งขึ้น PlayStation 5 ยังมีอุปกรณ์เสริมเข้ากันได้กับชุดหูฟัง PlayStation VR ทำให้ผู้เล่นเพลิดเพลินไปกับประสบการณ์เสมือนจริง เกม PlayStation VR ที่มีอยู่สามารถเล่นได้บน PS5 โดยใช้ชุดหูฟัง PSVR และอุปกรณ์เสริมอื่นๆ PlayStation 5 ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากแฟนๆ เกมเมอร์ทั่วโลกด้วยฮาร์ดแวร์ทรงพลังกราฟิกคุณภาพสูงและความเร็วในการโหลด ฟีเจอร์ controller ที่เป็นนวัตกรรม การเปิดตัวจึงได้รับความสนใจไปทั่วโลก Sony ประสบความสำเร็จในเชิงพาณิชย์เป็นอย่างมาก ทำให้สถานะของบริษัทแข็งแกร่งขึ้น เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของ Sony PlayStation ที่เรานำมาเล่าให้ฟังสำหรับท่านใดที่มีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับทางเราได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับฟังเรื่องราวสนุกๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีก ขอบคุณครับ